สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาเกม Grounded อีกครั้งหนึ่งนะฮะผมใน part ที่ สิบเจ็ด จากรอบที่แล้วนะผมเราได้ทำการไปหาวัสดุนะครับในการทำค้อนมานะฮะอย่างยากลำบากนะฮะและตอนนี้เราก็ได้มาแล้วฮะ ปามปะกะปามเอาว่ะ sound effect ไม่ต้องฮะทำเองนี่ฮะเราได้ค้อนขั้นสามมาแล้วนะที่เราถืออยู่ในมือนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เออผมไปได้หอกใหม่มาด้วยนะเป็นหอกสนิมอันนี้ก็เป็นหอกขั้นสามเหมือนกันนะครับอันนี้วิของตอนนี้เราคือเราแบบเราเทพมากเลยนะเนี่ยตอนนี้เราเป็นของขั้นสามหมดแล้วเหรอเออผมก็จำไม่ได้แล้วชิบหายแล้วมอนบุกมอนบุกบ้านอย่าแย่แล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะไอ้พวกเนี้ยพวกนี้เหรอ ใช่เหรอใช่ป่าวะ ใช่ปะเฮ้ยผมว่าใช่ผมว่าใช่แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โอ้ชิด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  โอ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย <laughs> ง้างทุบเป้งเข้าไปหนึ่งทีบงบับเรียบร้อยสตันโจะเรียบร้อยเรียบร้อยจะมาบุกบ้านฉันอย่างนั้นโอ้ยโอ้ยเออเออเออ
A few moments later.
หมดแล้วจริงปะเนี่ย หมดแล้วจริงเบ้า อย่านะบ้านกูเป็นรูกูโกรธนะบอกเลย <laughs> โอ้ยเหมือนจะปลอดภัยแล้วนี้โอ้โหมาถึงก็เดือดเลย แต่แป๊บหนึ่งตอนนี้เฮ้ยนี่ไงบ้านผมแตกอะเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> มันทำคานบ้านตรงนี้ผมแตกอะแป๊บหนึ่งโอ้โหร้ายชิบหาย เฮ้ยเพื่อนไม่ไหวแล้วขอขอกินหน่อยขอกินหน่อยเฮ้ยเราไม่ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมไล่ทุบมันสักพักเลยทำไมทุบไม่โดนเมื่อกี้มีตัวตนปะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนอนกันนะครับแล้วก็อ่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราก็จะไปจุด quest ข้างหน้ากันต่อนะแปดร้อยเซนนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเผชิญความยากลำบากกันนะในวันพรุ่งนี้เช้านะผม เออผมว่าผม <laughs> เดี๋ยวว่าผมว่างๆเดี๋ยวผมมาทำอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมมาทำทางขึ้นบันไดตรงนี้ดีกว่าว่ะเออเพราะว่าทุกครั้งที่เรามาขึ้นตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงจุดชั้นบนเนี่ยเราจะต้องมาขึ้นตรงนี้ตลอดเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันคือทางที่ดีที่สุดหรือเปล่านะตรงเนี้ยแต่คือมันเป็นทางที่ผมขึ้นประจำไง ผมก็ขี้เกียจไปหาทางอื่นด้วยอันนี้ก็เลยขึ้นทางนี้ตลอดนะครับ เออเดี๋ยวผมว่าต้องไปทำบันได อันนี้แล้วว่าสำหรับขึ้นทางตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนจุดอ่าตายเกิดมาเป็นตรงนี้ละกันนะครับเผื่อเกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดสิ่งที่แบบว่าเขาเรียกไงนะไม่คาดฝันขึ้นนะฮะ เราจะได้มาเกิดตรง ไอ้ติดไอ้เขาโดดมาถึงปุ๊บก็โดนมันข่วนก่อนเลยเฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เฮ้ยไม่อยากจะยุ่งแต่มันติดอะไรวะเนี่ย แม่งมึงเกินไปแล้วนะเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วอันนี้เกินไปแล้วเกินเกินไปแล้วจริงเกินไปแล้วจริงอันนี้เกินไปแล้ว เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว การที่ฉันไม่ทำนายน่ะไม่ได้หมายความว่าฉันไม่สู้นะ นายควรจะหนีไปตั้งแต่ตอนที่ฉันไม่คิดจะสู้กับนายแล้วนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ปีนล้อจักรยานไปเหมือนเดิมนะฮะขึ้นไปข้างบนอ่าเราจะต้องขึ้นไปผมว่าผมจับเอ๊ะเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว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 เกือบลืมเกือบลืมเกือบลืมของสำคัญนะ เออเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกระโดดนี่ว่าใช่เราจะต้องมีเอ่อกระโดดล่อนไปนะฮะเราจะต้องมีที่ล่อนของดอกแดนดี้ไลออนก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ
A few moments later.
อุ้ย เยอะเลยวิ่งผ่านได้ไหมอันเนี้ย ขอวิ่งผ่านได้ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คือมันก็อันตรายนิดนึงนะแต่ผมโอ้โหเดี๋ยวแป๊บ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  อ้า เดี๋ยวเยอะเยอะไปไหม เฮ้ยมาเรื่อยๆไม่หยุดเลยอันเนี้ย โอ้โหมาทั้งมดทหารมดงานเวรกรรมแท้ๆโอ้ย เฮ้ยขออีฟขออีฟก่อนได้ไหม โอเค น่าจะไม่มีแล้วน่าจะโล่งแล้วนี้แป๊บนึง โอเคมาถึงตรงนี้แล้วไม่ใช่นี่หว่าเราต้องกระโดดบนค้อนนี่ป่ะใช่ไหม แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอกาสมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแป๊บนึง <laughs> โอ้ยตรงนี้แบบโคตรท้าทายชิบหายเดี๋ยวก่อนนะเก็บอาวุธก่อนเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมเหมือนแบบมีเกมโซไงแบบว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งปลดอาวุธอะไรเงี้ยมันจะยิ่งแบบตัวเบาอะไรเงี้ยเอานะเอานะ เอานะ วันเดือนปี โอ๊ยเกย ถึงแหละถึงแหละอันนี้ถึง เรียบร้อยถึงโอเค โอ้โหต้องให้ลุ้นตลอด โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเดิน quest เดี๋ยวผมขอเก็บอ่าของก่อนนะพวกเล็บอะไรพวกเนี้ย <laughs> ถึงจะไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่ก็เถอะอันนี้แต่ก็คือแบบนะ มันก็จะเป็นของที่จำเป็นน่ะไอ้เล็บพวกนี้เหมือนมันจะเป็นของที่แบบว่าเอาไปทำน้ำยาขยายร่างด้วยนะฮะ เออซึ่งน่าจะเป็นของจำเป็นและหายากในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเก็บได้ก็ควรจะเก็บไปก่อนซึ่งทุเรศมากเลยนะเนี่ยใครเป็นคนคิดว่า เดี๋ยวเราไปเดิน quest กันนี่นี่นี่เดี๋ยวต้องทุบอันนี้นะฮะไหนขอทุบดิเพื่อนว่าไง บับ เอ้ยเปิดแล้ว นี่ไงฟิลทดแทน อ่า เดี๋ยวเราต้องเปิดเครื่องนาฬิกาด้วยดิหรือว่ามันเปิดเครื่องแล้ววะ นี่ไงนี่ไง อ๋อนี่นี่นี่เปิดเครื่องตรงนี้ดีนะยังไม่เกิดเทินออกไปโอเคเปิดใช้งาน เรียบร้อยเข้าสู่พื้นที่รวบรวมข้อมูลใต้โรงเก็บของกำลังถ่ายโอนข้อมูล โอ้ยเราต้องไปข้างล่างตรงนั้นฮะอันนี้ไกลไหม ถ้างั้นเราไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าน่าจะไม่มีส่วนสำคัญละอันนี้ เฮ้ยแล้วตรงนี้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยที่เขาชี้ลงไปเนี่ยแป๊บนึงนะ อยู่ข้างล่างนี่จริงปะเนี่ยแป๊บนึงนะ ผมก็ไม่รู้ด้วยสิมันอยู่ตรงไหนอะอยู่ใต้นี้หรอใช่ปะ นี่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 อ้าวทางเข้าใต้หลังคาครับผมก็มาสิฮะความท้าทายนี้ชื่นชอบเลยแหละผมกำลังคิดอยู่เลยว่าถ้าผมทำ quest ไอ้ข้างบนนาฬิกาเสร็จอะมันจะเป็น quest อะไรต่อนะผมก็ไม่รู้เป้าหมายต่อไปของผมด้วยสิอ่าแต่ตอนนี้เรามีเป้าหมายต่อไปแล้วนะผมเข้าห้องทดลองกันนะครับอันนี้ดูซิมีอะไร โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยผลึกเกลือเฮ้ยเก็บไปได้เลยนะเนี่ยของฟรีทั้งนั้นอันนี้โอเคเดี๋ยวเราเดินลุยกันข้างหน้าต่อเอ้ยนี่มีแฟ้มเอกสารไม่อ่านนะอันนี้ <laughs> อุ้ย โอ้โห กว้างใหญ่มากเฮ้ยอันนี้เก็บไปก่อนฮะอันนี้ ไอ้ซีกไม้นี่ไอ้ซี่ไม้นี่น่าจะเอาไปทำเป็นแบบพวก เอ่อธนูได้นะลูกธนูได้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีก็เก็บไปก่อนโอ้โห อะไรวะนี้เดี๋ยวก่อนมันให้ผมไปไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะทำไมทางมันกว้างใหญ่ไพศาลเงี้ยฮะ ข้างล่างมีตัวอะไรอ่ะ โอ้โห มาอยู่อะไรในนี้ล่ะเพื่อน <laughs> เออไอ้ด้วงนี่มันมาอยู่อะไรข้างล่างนี่วะ เดี๋ยวก่อนโอ้โหสามตัวเลยนะเนี่ย ปกติสู้ด้วยหนึ่งหนึ่งก็แทบจะไม่ไหวแล้วโอ้ยแล้วมีปวกด้วยฮะทหารปวกมันอยู่ด้วยกันได้เหรอพวกเนี้ยแป๊บหนึ่ง เอ้ยนี่คืออะไรหมากฝรั่งเหรอไม่ใช่ดิมันเหมือนเป็นปุยเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวก่อนนะเป้าหมายในการมาตรงนี้นี่คืออะไรฮะอันเนี้ยค้นหาห้องทดลองของเวนเดลใต้โรงเก็บของ อ๋อแสดงว่าในนี้มี โอ้โหแล้วมันโอ้โหลึกมาก เดี๋ยวก่อน มันเป็นพื้นที่ใหม่ที่แบบว่าให้สำรวจยาวๆเลยนี่หว่าแล้วคือมันอยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างอะ <laughs> อยู่ โอ้โหข้างล่างก็มีแมงมุมข้างบนก็มีด้วงมีปวกมีหำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เยอะแยะ มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยอะ อุ้ยข้างบนขึ้นไปได้นะแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนนะ ควรจะไปนะจุดไหนดีตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนู้นได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนั้นเป็นแมงมุมหมาป่าเหรอโอ้โหแม่ง อันตรายเทะ ตอนนี้ผมหลงทางผมงงทางมากเลยแป๊บนึงถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นไขควงนี้ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกัน โอ้โหทางมันช่างยาวไกลฮะนี้ ผมยังไม่อยากลงไปข้างล่างนะผมไม่มั่นใจว่ามันมีตัวอะไรอยู่บ้างนะฮะมันดูอันตรายแปลกๆไงไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วผมขอเดินไปข้างหน้าก่อนแล้วกันนะอันนี้ หลุมจมใต้พื้นดิน โอ้โห จมจริงอันนี้โอ้โหข้างล่างมันข้างล่างเป็นยุงนะน่ะ นี่มันเป็นบ่อกำเนิดยุงเลยนะฮะอันเนี้ยโหอย่างเยอะ เออไปตรงไหนวะผมไม่แน่ใจว่าไปทางไหนอ่ะ อ่ะลองลงไปดูก็ได้ฮะผมว่ามันก็เป็นพื้นที่ให้สำรวจเหมือนกันแหละอันเนี้ย ว่ายแป๊บนึงแต่ขอลงดีๆก่อนนะอันนี้ ไอ้ โอ้เหือ เจ็บตัวเลยนี่ โอเคถ้ามันเป็นไรน้ำแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นชุดดำน้ำแล้วอันนี้ เอ่อบางทีอาจจะมีถ้ำลับนะฮะในการเชื่อมไปในห้องวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ <laughs> เฮ้ย แล้วโอ้โหโอ้โหตามมาเต็มเลยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะในน้ำนี่มันไม่มีอะไรแล้วหรอไม่มีรูไม่มีถ้ำไม่มีอะไรเลยหรออันเนี้ย ไม่มีจริง ดี ผมว่าต้องตรงผมว่าต้องไปไอ้ตรงใยแมงมุมตรงนั้นเหรอตรงกลางนั้นปะ โอ้โหเดี๋ยวรังแมงมุมเหรอเนี่ย ใช่เหรอเราต้องมาฝั่งนี้เหรอแปลกๆนะจริงอ่ะเดี๋ยวเราต้องเข้ามาในนี้เหรอแป๊บหนึ่ง ลูกแมงมุมเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ดีนะเราใส่ perk อันนี้มาฮะ perk กันพิษมาแต่ว่าแม่งก็ยังเข้าอยู่ดีนะเนี่ยแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวไอ้แมงมุมนี้มัน แป๊บโอ้โหมีทั้งยุงมีทั้งแมงมุมเลยชิบหายล่วงน้ำอีกเวรกรรมเราต้องมาในนี้เหรอเดี๋ยวก่อนนะผมงงสถานที่ มันไม่แพ้อะไรเลยอ่ะมันแพ้ของเผ็ดไม่แพ้แทงไม่แพ้สด โอ้โห เอาอะไรฆ่ามันดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหเยอะเลยตีตัวหนึ่งมาเป็นสิบเลย โอ้โหเยอะชิบหายแล้วตัวเล็กด้วยแม่งตีโคตรยาก นี่แน่ โอ้โห โอ้โหสุดเลยอันเนี้ยดีนะมีดอันนี้มันมีความสามารถในการเขาเรียกไงนะความสามารถในการดูดเลือดด้วย โอ้โหแต่ลูกมันยังขนาดนี้แม่มันจะขนาดไหนเนี่ยแป๊บนึง คือควรจะเดินเข้าไป โอ้โหแม่ไม้ดำความต้านทานคือสดเค็มเผ็ดคือทำอะไรมันไม่ได้เลยคือมันแพ้ของเปรี้ยวอย่างเดียวฮะนี้ สู้ได้เหรอมันไม่ใช่บอสใช่ไหมเนี้ยแป๊บหนึ่ง เว้ยเหมือนรังบอสเลยอะ เดี๋ยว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 ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าจำไม่ผิด quest เราคืออะไรนะ <laughs> quest quest เราคือตามหาห้องวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแล้วการที่มาเจอไอ้ตัวนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมว่ามันแปลกๆว่ะอันเนี้ยแป๊บนึงนะ ลองดูไหมผมไม่รู้มันเป็นบอสปะวะแต่แต่จริงๆเราก็ไม่ควรไปยุ่งกับมันไหม แม่ไม้ดำนั่นคือหนึ่งในแมงมุมเครื่องจักรสังหารหนึ่งในเครื่องจักรสังหารเลยเหรอน้อง โอเคผมจะไม่เสี่ยงกับมันแล้วกันแต่ผมจะลองเอาธนูยิงมันดูผมอยากรู้หลอดเลือดมันเยอะขนาดไหน โอ้โหบอสจริงด้วยโอ้โหเลือดม่วงอย่างนี้เลือดม่วงอย่างนี้มาถ้ามึงตามกูมาได้มึงก็ตามกูมา <laughs> โอ้โหบอสจริงด้วยโอ้โหวิ่งเร็วจัดเลยอ่ะโอเค คำถามต่อไปก็คือเราจะขึ้นจากตรงนี้ยังไงสิ เออเราจะขึ้นยังไงวะแป๊บหนึ่งนะ ผมหาทางขึ้นไม่เจอว่ะ แย่แล้ว อุ้ยตกน้ำอีกแล้วไอ้ห้องวิทยาศาสตร์นี่มันอยู่ตรงไหนก็ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยนะ เฮ้ยเราล่วงบ่อยจังว่าแม่งอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ล่วงไม่หยุดเลยอ่ะตอนเนี้ย เขาตั้งใจทำทางขึ้นให้เราขึ้นได้จริงๆใช่ไหมนี้เหมือนแกล้งเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยนี่อะไรอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยชึบไอ้ ทำไมไม่ทำทางให้มันใหญ่ๆกว่านี้วะ โอ้โหเดินไต่กิ่งไม้แล้วแม่งทางมันอยู่นิดนึงแม่งกูเหลือจะเชื่อ ยิบหายทำทางขึ้นแม่งเหมือนไม่อยากให้ขึ้นน่ะ โอ้โหแล้วเจอของแล้วหน้าล่อตาใครจะไปอดใจไหวแล้วฮะจังหวะนี้ <laughs> นานแล้วกูล่วงทางเดิมเนี่ยโอ้โห ทำไมมาในที่ใหม่แล้วผมรู้สึกว่างเปล่าอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมทำไมการที่แบบว่ามาในที่ใหม่แล้วแทนที่จะแบบว่าอู้ว้าวแบบว่าโอ้ที่ใหม่อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าว่างเปล่าจังเลยตอนเนี้ย ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะโดดดีๆนะ เฮ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยเป็นโคตรหวาดเสียวเลยขึ้นตรงนี้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินดีๆนะ เออ ถามจริง <laughs> โอ้โห ขึ้นยังไงอะเดี๋ยวก่อนมึงมึงทำอย่างนี้มึงทำออกมาให้ใครเล่นนะกูถามจริงแล้วคือดูจุดที่มึงแบบให้กูมาไต่แล้วคือแบบ มึงไม่บอกกูเลยว่ามันขึ้นได้ขึ้นไม่ได้อะแล้วมันจุดแล้วไม่โคตรลื่นน่ะโอ้โหน่าจะทำทางเดินขึ้นแบบดีๆกว่านี้แบบมีกิ่งไม้หรือท่อน้ำหาอะไรก็ได้แม่งยื่นลงมาข้างล่างแบบต่อท่อลอย <laughs> กูจะได้ขึ้นสะดวกสะดวก หรือจริงๆมันไม่เป็นมันไม่ใช่จุดที่ขึ้นได้วะแป๊บนึงนะ เริ่มไม่ไว้ใจแล้วเนี่ยเนี่ยพอกระโดดไปปุ๊บแม่งก็ชนหินพอชนหินปุ๊บแม่งก็กระโดดขึ้นไม่ได้หรือตรงนี้วะเฮ้ยทางนี้แหละ อ้า เฮ้ย ตรงเอ้ยโอ้ยกูเห็นพื้นแล้วแต่ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยแต่มันกระโดดขึ้นไม่ถึงจริงฮะเนี้ยทำไงอะทีเนี้ย เฮ้ยผมอุตส่าห์เห็นพื้นดินแล้วแต่ขึ้นไม่ได้อะโคตรแซดเลยเนี้ยแป๊บนึงนะ เนี่ยคุณผู้ชมมันยากนะเว้ย เนี่ยมันมันมันมีลื่นด้วยบางทีอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เกาะให้นะบางทีอะฮะ ถามจริงจริงเหรอเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมตกลงมาในตรงนี้คือผมต้องขึ้นอย่างนี้จริงดิ ถามจริงเกมใช่เหรอ อย่าล่วงนะ หรือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เข้าท่อตรงนี้แป๊บนึง แล้วไปไหนอะเดี๋ยวก่อน ตรงนี้เหรอขึ้นไปตรงนี้ กิ่งนี้เหรอ หายเอ้ย โอเค เนี่ยถามจริงเหรอใช่เหรอมันมันมันต้องยากขนาดนี้เลยไหมการปีนขึ้นมาข้างบนเนี่ยแป๊บนึงแล้วถ้าเกิดผมพลาดแป๊บนึงนะ ผม โอเค โอ้โหไอ้ โอ้โหขึ้นโคตรยากคุณผู้ชม จริงอันนี้พูดจริงเลยมันเอาไว้ให้ใครขึ้นวะถามจริงโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับกันก่อนละกันนะเพราะว่าผมไม่รู้เป้าหมายแล้วว่าว่าตอนนี้ทำอะไรนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะต้องผ่านไอ้ตัวแมงไอ้แมงมุมนั้นไปอ่ะไอ้แมงมุมแม่ไม้ดำนั่นอ่ะตอนนี้เราน่าจะยังสู้มันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอจบไปตรงนี้ก่อนละกันนะครับเกม Grounded นะครับผม part นี้เหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะผมถึงจะเป็น part ที่ไม่ค่อยได้อะไรแต่ผมรู้สึกเหนื่อยมากๆเลย part นี้ <laughs> โอเคผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะมีคลิปอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม